หุ่นยนต์มันจะไม่มีความรู้สึก มันจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต่างคือเราเป็นมนุษย์ เราแบบมีเขาเรียกว่ามีความคิด มีจิตใจ มีความรู้สึก เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราแพ้หุ่นยนต์ในแง่ที่ว่าถ้างานไหนมันเป็นอาชีพที่มันต้องใช้แรงเยอะๆ และเราก็จะแพ้หุ่นยนต์ทันที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเร่ง speed คุณได้คือคุณต้องสามารถควบคุมอารมณ์ได้ทุกสถานการณ์ ในที่นี้นะคะวอร์เรน บัฟเฟตยังบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะไม่สามารถควบคุมรายได้ของคุณได้เลย นอกจากนี้วอร์เรน บัฟเฟตยังพูดเสริมอีกว่า ถ้าคุณนะมี IQ ก็คือความฉลาดใช่ไหม มี IQ แบบ 120 ขึ้นไป ให้คุณขายสิ่งนี้ทิ้งซะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นเลย เพราะสิ่งที่จำเป็นที่สุดในโลกตอนนี้และในยุคนี้ก็คือ คุณต้องสามารถควบคุม คุณต้องเขาเรียกว่าคุณต้องมี EQ ก็คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์